เรื่องหนึ่งคนที่เขาซื้อบ้านหรูไปอยู่บ้านที่คิดว่าเราก็เรียกว่าไปซื้อสิ่งแวดล้อมนะ
สังคม
คำว่าหรูมันก็หลายท่านก็บอก5ล้านเรียกหรูตรงไหนก็เอาเป็นว่าก็มีราคาล่ะระดับต่ำๆเลยก็คือ5ล้านบาทขึ้นไปพูดแบบนี้อยู่แถวบางใหญ่นนทบุรีคราวนี้เขาบอกโอ้โหโจรขโมยมันขึ้นชุกชุมเหลือเกิน ภายใน1เดือนถูกโจรขึ้นบ้านไปแล้ว9หลัง ถอด memory card ของกล้องวงจรปิดบ้านหนึ่งเอาไปทิ้งอีกบ้านหนึ่งพูดอย่างนี้มันย่ามใจกันขนาดนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านริมถนนบางใหญ่บางคูลัดตำบลบางใหญ่อำเภอบางใหญ่นนทบุรี ร้องเรียนกับทีมข่าว 7HD บอกมีโจรเข้ามาขโมยทรัพย์สินหรือค้นเนี่ยแล้วก็เอาไปเนี่ย9หลังติดต่อกันในระยะเวลาแค่เดือนเดียว หมู่บ้านก็หรูราคาหลังหนึ่งเนี่ยต่ำๆเลย5ล้านบาทพนักงานรปภ.ดูแลกันตลอด24ชั่วโมง บ้านบางหลังโจรแสบก็ทิ้งรอยเท้าไว้ให้ดูต่างหน้า และอย่างที่เรียนไปว่าแสบถึงขนาดที่ว่าถอด memory card ของกล้องจากบ้านหลังหนึ่งเอาไปทิ้งไว้บ้านอีกหลังหนึ่ง
นี่คือเป็นเซียนแล้วนะคะหนึ่งในผู้เสียหายซึ่งเป็นตัวแทนของคนที่เขาพักอาศัยเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเพื่อนบ้านที่ทรัพย์สินสูญหายมีหลายรายค่ะส่วนใหญ่ที่ถูกขโมยเนี่ยเป็นพวกทองรูปพรรณนะคะเป็นเงินสดเนี่ยบางรายรวมมูลค่าความเสียหายมากกว่า 200,000 บาทถ้าหากนับว่าในระยะเวลา1เดือนที่ผ่านมาคนร้ายก่อเหตุไปแล้วบ้านเนี่ย9หลังนะคะแต่ละหลังมีการติดตั้งสัญญาณการขโมยแต่ว่าคนร้ายเนี่ยหาวิธีปีนขึ้นไปงัดที่ชั้น2ค่ะผู้เสียหายบางคนไปแจ้งความแต่บางคนที่มูลค่าทรัพย์สินสูญหายไม่มากอะค่ะเขาก็ไม่ได้แจ้งความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คนที่อยู่ในหมู่บ้านตรงนี้รู้สึกหวาดกลัวนะคะนอนไม่หลับค่ะมีการเปิดไฟรอบบ้านเพื่อความปลอดภัยนะคะ
คือเข้าใจว่าติดสัญญาณการขโมยเนี่ยจะติดเฉพาะชั้นหนึ่งเนาะตามประตูหน้าต่างนะเขาก็เลยแบบเดี๋ยวไม่ให้มันดังเราก็ปีนขึ้นไปเข้าทางชั้น2ชั้น2บางบ้านอาจจะไม่ได้ลงทุนติดสัญญาณการขโมยมันก็เข้าไปขโมยได้อย่างง่ายดาย
ค่ะ
ตัวแทนบ้านหลังหนึ่งบอกตอนนี้เจ้าของบ้านทุกหลังกลายเป็นว่าต้องดูแลตัวเองต้องระวังหลังกันเองมาติดตั้งไฟส่องสว่างรอบตัวบ้านตัดต้นไม้ในบ้านให้โปร่งอย่าให้มันดูทึบอย่าให้มันดูมีมุมที่มันลับตาลงขันกันซื้อกล้องวงจรปิดไม่ได้ติดที่บ้านตัวเองนะบ้านตัวเองติดอยู่แล้ว
ค่ะ
ลงขันกันติดรอบหมู่บ้าน
โอ้โห
ตามถนนตามซอยต่างๆอยากให้ตำรวจเจ้าของท้องที่คือบอกมาว่าเป็นสภ.บางแม่นางเนี่ย จับโจรให้ได้หน่อยแจ้งความไปแล้วทำไมคดีไม่คืบเลยทำงานกันอยู่หรือเปล่าเขาถามมาแบบนั้นนะครับผมแค่มาบอกต่อเฉยๆ
โจรใช้เทคนิคขึ้นชั้น2ครับเพราะไม่มีการขโมย แล้วก็อาจจะเข้าทางหน้าต่างบานกระทุ้งของห้องน้ำชั้น2ครับก็ตำรวจก็มารับเรื่องไปแต่ว่า รายที่เสียหายมากที่สุดเนี่ยตามไปที่ร้อยเวรนะครับร้อยเวรไม่โทรกลับไลน์ไปหาก็ไม่ตอบ ก็เลยไม่รู้ว่า ท่านตำรวจท่านทำอะไรอยู่นะครับก็รบกวนให้ช่วยติดต่อผู้เสียหายแล้วก็ช่วยมาตามคดีอยากจะเรียนถึงท่านผู้บังคับการจังหวัดนนทบุรี หรือท่านผู้ว่าด้วยครับขอให้มาช่วย ลูกบ้านหน่อยครับผม
เป็นความเดือดร้อนนะคะเลือกสังคมดีแล้วเลือกบ้านราคาแพงแล้วแต่ก็ไม่สามารถป้องกันขโมยขโจรได้
ก็กลายเป็นว่าพอบ้านราคาแพงก็คิดว่าคงจะมีทรัพย์สินเยอะก็กลายเป็นเป้าหมายก่อเหตุไปอีก
พูด